ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ ถนนพหลโยธินนะครับ ด้านหน้าแดนเนรมิตนะหรือว่า ตรงตลาดนัดเลียบด่วนแดนเนรมิตเองนะครับ นี่นะ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมขอพาเพื่อนทุกคนนะครับพามาอัปเดต กับที่ตลาดนัดแห่งนี้กันนะฮะว่าปัจจุบันเนี่ยที่นี่นะครับบรรยากาศเป็นไงบ้างนะฮะในวันที่ 9 พฤศจิกายน 2568 นะครับในเวลา 1 ทุ่มเองนะฮะมาดูกันนะครับว่า ตอนนี้นะครับ คนจะเป็นไงบ้างนั่นเองนะไปชมกันนะครับ อันนี้จะเป็นทางโซนด้านหน้านะฮะ คนก็ จะใช้สอยกันเยอะนะหลายๆร้านนะครับก็มี รับคนละครึ่งชาร์จด้วยนะครับ นะ คลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้พาเดินทั่วทุกร้านนะครับกับส่วนของกินตรงนี้นะคือเราจะพาชมคร่าวๆทั้งหมด นะครับ ก็ดูว่าในปัจจุบันเนี่ยนะครับ โซนของ ตลาดนัดเลียบด่วนแดนเนรมิตเนี่ย เป็นไงบ้างนั่นเองนะ นะครับก็เป็นฝั่งนู้นนะก็คือ ร้านค้ายังเปิดครบนะครับ เนี่ยอันนี้ก็เป็นทางด้านข้างนะครับ ฝั่งซ้ายมือของเราเนี่ยก็เป็นโซนของกินที่อยู่ด้านหน้าของตลาดนะครับบรรยากาศคนก็ ค่อนข้างเยอะนะครับในวันอาทิตย์ นะ นี่นะครับ ร้านนี้เป็นกุ้งเผาคนมีอยู่ ประมาณนึงนะครับ ก็ตรงนี้ พื้นที่นั่งกินคือ คนนั่งกินก็ค่อนข้างหนาแน่นอยู่นะ นี่นะครับ คนมาเดินเที่ยวกันที่นี่ก็ คนถือว่าเยอะนะ ขอมานั่งพักผ่อนกัน แต่นั่นนะครับ แดนเนรมิตนะ คนนั่งเพียบเลยอะ นั่งเต็มเลย ก็ตรงนู้นนะครับมีเป็นเหมือนเป็นลานเบียร์ด้วยนะที่ว่าเป็นตรงไฟตรงนู้นนะครับ งานนี้ก็จะเป็น ร้านยำ20นะครับ คนเยอะอยู่นะ เป็นยำทุกอย่าง20 บาทนะครับ อ๋อเป็นจานเห็นปะ มีคนนั่งกินอยู่อะ ก็คือจะเป็นจานละ20 บาทนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างนะ ด้านข้างมีขายเป็นพวกรองเท้าพวกนี้ยังเหมือนจะเป็นของร้านเดิมที่ ตั้งแต่ที่เรามาครั้งแรกนะแต่เหมือนบางร้านจะ ไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านขายของเหมือนกันนะ เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับ ขายพวกเสื้อผ้าพวกอะไรพวกนี้ต่างๆ มีบางจุดก็ว่างนะ ว่างนะครับ โอ้ตรงนั้น เหมือนจะมีขายพวกไอ้นี้ด้วย พวกของเล่น พวกของเล่นพวกอะไรพวกเนี้ยมา เอาไงดี อ่ะ พาชมก่อนก็ได้ว่าเป็นไงบ้าง ดูกันดีกว่า มันจะเป็นแบบแนวของเรโทร หรือว่าเขาย้ายตำแหน่งมา เพราะว่าตอนแรกผมจำได้ว่าของพวกนี้จะอยู่ตรงข้างหน้านะ แต่แถวแดนเนรมิตนะฮะ ได้เห็นแบบเป็นของแนวแบกดิต แต่มันก็คล้ายกับไอ้ที่ว่าเคยนั่นอยู่นะ เห็นปะ กระเป๋า โหกล้อง มีกล้อง ของเรโทร เนี่ยนี่ก็มี มันขายพวกของนั่น ของอนิเมะ ของสะสมไอ้พวกนี้เยอะ มีพวกรถเหล็กพวกนี้ งานแนวคล้ายกับที่คลองถมช่วงวันเสาร์นะ เนี่ยบ้านนี้ก็เป็นของเล่น เสื้อผ้าก็มี เสื้อผ้าก็มีนะ ทางนู้นก็ มืด ด้านหลังนี้เหมือนจะเป็นที่จอดรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ทั้งหมดเลยนะ เนี่ย ด้านหลังนะครับ เป็นที่จอดรถมอเตอร์ไซค์นะ ทางนู้นก็จะเป็นที่จอดของรถยนต์นะครับ ไปทางนู้นนะ ต่อดูตรงนี้กันดีกว่า สองฝั่งเป็น ฝั่งนี้เป็นขายพวกการ์ดอนิเมะ แล้วก็ figure สวัสดีครับ เห็นไหม มีพวกของเล่นมันเยอะใช่ไหมเยอะนะ นี่ว่าบางส่วนผมน่าคุ้นๆว่าน่าคุ้นๆบางคนเหมือนมาจากที่คลองถมอะ มาขายที่นี่ต่อนะ ผมไม่แน่ใจว่ามีขายวันไหนบ้างนะครับ แต่ก็คือแน่ๆแหละวันอาทิตย์เนี่ย น่าจะขายทุกวันอาทิตย์นะครับ เพียบเพียบ นี่ปะ มีเมื่อกี้เข้าไปซอยที่2นะมีซอยหน้าอีกซอยหนึ่งนะ ขายการ์ดโฟกัสมอน ของเล่น ของเล่นก็มี นะครับมีพวกของเล่นพวกอะไรพวกนี้ก็ เยอะ ก็ถือว่าเยอะอยู่กันนะ เนี่ย นี่ขายได้อย่างตุ๊กตาก็มีเป็นจุดๆไปนะ ขายข้างนั้นดีกว่า อันนี้เป็นสติ๊กเกอร์ ขายสติ๊กเกอร์ ฝั่งนี้ก็เป็น พวกของเล่น มีทั้งสองฝั่งเลยอะ รู้สึกว่าจากที่ดูเนี่ยถ้าใครสงสัยนะครับหรือมีคำถามนะ ว่า ตรงโซนเนี้ยมีขายของมือสองแบบแนวแบกดินพวกนั้นหรือเปล่าผมบอกเลยนะครับว่าไม่มีนะไม่มี มีเป็นแนวของเล่นซะมากกว่านะครับ ย้ำนะครับว่าเป็นแนวของเล่นนะ ไม่มีพวกของมือสองนะครับ อ๋อมีอีกซอยหนึ่ง ดูก่อนว่านี้อันนี้มีไหมแต่ว่าที่เรามาเข้ามาเมื่อกี้เนี่ย3ซอยอ่ะไม่มีนะไม่มีของมือสองแนวแบบ แบกดินหรือไม่มีนะครับไม่มีนะที่เราเห็นตอนนี้จะมีเป็นพวกของเล่น ล้วนๆนะครับของเล่นล้วนๆเลยนะ ของเล่นโมเดล figure ของจุกจิก ตุ๊กตา มีนะครับมีนะ แนวเรโทรมี นะครับ ตามร้านพวกนี้รับคนละครึ่งด้วยบางร้านนะผมเห็นพอผมสังเกตอยู่ว่ามีบางร้านอ่ะเขาปิด สติ๊กเกอร์หน้าร้านนะครับบอกว่ารับคนละครึ่งพลัดด้วยนะ หมดละ หมดแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็น อ๋ออันนี้เหมือนเป็น ร้านป้อนพวกป้อนอาหารนกอะไรพวกเนี้ย มี sun conure grey African grey ฮะกระต่ายนะครับ เต่า มีเห็นไหม หนูยังมีเลยหนู
กระต่ายนะครับลงก้อนหมูหน่อยจ้า
มี meerkat meerkat ก็มีนะ นะฮะ งูก็มีแต่ ไม่รู้ว่างูเขาขายหรือว่าเขาจะไงนะ เดินมาด้านหลังอีกหน่อยหนึ่งนะครับก็มี ตักปลานะที่ตักปลาเกมตักปลานะครับแล้วก็มีเป็นเรือ อันนี้เรืออะไรเรือปั่นเหรอเรือไฟฟ้าเหรอเรืออะไร นะครับแล้วก็มีเป็น บ้านบอลลูนนะเป็นแนวสไตล์งานวัด ก็มีจัดทางด้านหลังนะครับด้านหลังของ ตลาดนัดเลียบด่วนแดนเนรมิตนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวยิงปืนนะครับ มีชิงช้าสวรรค์อยู่อันนี้ไม่แน่ใจว่าใช่ของเจ้าเดิมที่เคยมาจัดณตอนนั้นหรือเปล่าตั้งเดิมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เนี่ย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะครับเป็นชิงช้าสวรรค์นะ แล้วก็ ตอนนู้นนะครับก็จะเป็น รถปั๊มนะฮะรถบัมนะครับ นี่นะเป็นรถบัมนะครับ แล้วนี้นะก็จะเป็นรถไฟนะครับ รถไฟวิ่งเป็นเลข8นะครับ อันนั้น เรือไวกิ้ง มีเรือไวกิ้งด้วยนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าเรือไวกิ้งอันเนี้ยเขา จะเปิดหรือเพิ่งจะเก็บนะครับเพราะว่าเห็นแต่โครงนะโครงเหล็กนะครับแต่ว่าตัวเรือ วางอยู่ด้านข้างนะครับเห็นปะ นั่นนะ ตัวเรือไวกิ้งอยู่ตรงด้านข้างนะครับซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาเตรียมทำอยู่หรือว่า เอามาเป็นเน้นนะครับ อันนี้ก็เรือบินแล้วมั้งเนี่ยเรือเหาะแล้วมั้งเนี่ย เหมือนจะกำลังติดตั้งหรือเปล่า ไม่ติดตั้งก็กำลังเก็บอ่ะ เป็นอย่างหนึ่งนะคือกำลัง setting กันอยู่นะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นรถปั๊มนะรถปั๊ม เดินเข้ามาอีกหน่อยนึงนะครับอยู่ตรงโซนของที่จอดรถมอเตอร์ไซค์นะก็จะมีจุด คีบตุ๊กตานะครับมีตู้คีบ ตุ๊กตาด้วยนะอยู่ตรงด้านหลังนะครับ คนเข้าเยอะอยู่กันนะเนี่ยที่เนี่ย เข้าเยอะมากเลย ไม่จะเข้าเยอะมากดิคือคนเข้าเรื่อยๆดีกว่าครับที่นี่นะ ตุ๊กตาเยอะ แต่เราคงไม่เข้าไปข้างในนะครับแค่ให้ดูด้านนอกพอนะว่า ตรงเนี้ยมี จุดตู้คีบตุ๊กตานะครับ เนี่ยแล้วก็ทางเนี้ย จะเป็นที่จอดรถยนต์นะครับจอดรถยนต์อยู่ทางด้านจุดเดิมนะ อันนี้ก็จะเป็นตรงจุด ลานจอดรถยนต์นะครับ พื้นที่จอดก็ค่อนข้าง กว้างในระดับหนึ่งนะฮะ เขามีการจัดสรรในส่วนของ ลานจอดรถได้ค่อนข้างดีนะ อันนี้ก็จะเป็นตรงโซนของ โซนขายของนะครับ ทางเข้าที่จอดรถนะครับ จะมีตรงจุดเดียวนะ ก็คืออยู่ทางด้านทางนู้นนะครับ เข้าออกทางเดียวนะฮะ ทางเดียวนะครับ อัตราค่าที่จอดผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะ หรือว่าจอดฟรีก็ไม่ชัวร์นะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นลานพักผ่อนแนวสไตล์แคมปิ้งนะครับ นี่ พักผ่อนต้องมาตรงนี้เลย มีการประดับคล้ายๆสไตล์แคมปิ้งหน่อยๆนะ อันนี้ก็จะเป็นแดนเนรมิตสวนสนุกดั้งเดิมนะครับ ที่มีการ คงไว้ ของปราสาทนะครับ ปราสาท ที่หลายคนก็น่าจะทราบกันดีแล้วล่ะ อันนี้ก็ เป็นขายทั่วไป มีไอติม มีสู้ ด้วยนะ เนี่ย มีขายด้วยนะครับ มีมาจำหน่ายกันที่นี่ด้วยนะฮะนี่นะครับ ดูเหมือนว่า ด้านในของปราสาทแดนเนรมิตจะมีการจัดกิจกรรมด้วยนะไม่ใช่กิจกรรมดิ เป็นบ้านผีสิงแหละ แต่เป็นอันนี้เป็นเนรมิตสยองนะเนรมิตสยองนะครับ ก็คือง่ายๆคือเป็นบ้านผีสิงนั่นเองนะ ราคาก็50 บาท แต่เห็นจากที่ฟังมาเหมือนว่า วันนี้นะครับวันที่9 พฤศจิกายนเนี่ย เป็นวันสุดท้ายของการจัดอันนี้แหละนะ โอเค ก็สำหรับบรรยากาศภายในตลาดนัดเลียบด่วนแดนเนรมิตก็น่าจะมีประมาณนี้นะ โดยรวมสำหรับวันนี้คนยัง เยอะคึกคักนะครับเห็นป่ะมานั่ง อยู่ตรงริมหญ้าเนี่ยกัน อย่าง เยอะคึกคักดีกว่าเนาะ งั้นก็ได้แหละ ดีนะที่ว่าฝนไม่ตกถ้าฝนตกนี่คิดว่าน่าจะแฉะพอสมควรอาจจะนั่งไม่ได้นะครับโอเคคลิปนี้ก็คงมีประมาณเท่ากันนะครับพบกันคลิปหน้าไปแล้วสวัสดีครับ